Sports Science By Coach Son ครับ คลิปนี้ชวนฝึกทักษะการวิ่ง เป็น 2 ขั้นตอนในการพัฒนาไปสู่ 1 ทักษะ A-Skip เดี๋ยวรายละเอียดความยากง่ายจะเป็นอย่างไรกันนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะใช้ขอบบันไดหรือว่าขอบระเบียงนะครับที่มีความสูงประมาณ 1 คืบหรือเหนือข้อเท้าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมโดยประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าในขั้นตอนแรกเราจะฝึกรูปแบบไหนกันครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะยืนเท้าคู่บน ขอบระเบียงขอบบันไดนะครับม้วนก้นเก็บสะดือหลังจะไม่แอนนะครับม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องเก็บลมให้รอบทิศทางหายใจเข้า พร้อมลีนตัวไปข้างหน้าแล้วเท้าแตะสัมผัสอีกข้างหนึ่งยกขึ้น ในคลิปนี้เราจะเริ่มต้นที่เท้าขวาก่อนนะครับ3 2ไป แล้วนิ่งไว้ แล้วให้เราจับความรู้สึกดูว่าข้อเท้าเราเป๋ไปเป๋มาส่ายไปส่ายมาหรือเปล่าในขณะที่ข้อเท้าซ้ายจะเป็นในลักษณะของ dorsiflexion ก็คือกระดกขึ้นจะไม่ plantar เหยียดลงอย่างนี้เพราะจังหวะที่เราก้าววิ่งมันพร้อมที่จะ ไป step ต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นข้างซ้ายนะครับม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้อง lean ปึ้ง เป๋ไหมถ้าเราเป๋แสดงว่าให้ย้อนกลับไปดูความมั่นคงของข้อเท้าว่าเรามีการยืดเหยียดข้อเท้ามากพอแล้วหรือยังนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผม ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องต่อไปจะเป็นเท้าขวานะครับ ก้าวกลับมา ลงต่อไปจะเป็นเท้าซ้าย นะครับข้อเท้าต้องกระดกขึ้นตลอดเวลา ก้าวไปหลัง ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องช้าๆ ไปกลับไป ตามองตรงนะครับผมตามองตรงประมาณระยะประมาณสัก2 เมตรนะครับโดยประมาณ เก่งหน้าท้องด้วย ตัวเอียงหรือเปล่า พยายามจับความรู้สึกของตัวเองโฟกัสให้ได้ ม้วนก้นเก็บสะดือเก่งหน้าท้องตัวลีนไว้ ปุ๊บ ปลายเท้ากระดกขึ้นพร้อมที่จะเหยียดจังหวะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราตัดวงจรมาก่อนม้วนก้นเก็บสะดือต่อไปเป็นข้างซ้าย ปุ๊บ ให้นิ่งบล็อกไว้ ขาพยายามรักษาระดับ90องศาให้ได้นะครับถึงแม้ว่าเวลาเราวิ่งจริงเราไม่ได้ยกแทงเข่าสูงขึ้นมาลักษณะนี้แต่จะช่วยสร้างเสริมในเรื่องของ hip flexor ของสะโพกในการยกขานะครับผม ฟึบ เอียงหรือเปล่าเอียงหรือเปล่า เห็นไหมถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องเนี่ยตัวเราจะเซทันทีเลยนะครับผม ต่อไปซ้าย แขนมาตั้งฉากแบ่งกึ่งกลางลำตัวข้อศอกพร้อมแกว่งแขนนะครับก้าวมาอีก2ครั้งครับต่อไปขวายกนะครับ ได้สุดท้าย ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องต่อไปซ้ายยกนะครับ โอเค นี่คือขั้นตอนที่1ที่จะเตรียมความพร้อมไปสู่ A-Skip เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่2กันต่อครับ ใน step ที่2นะครับเราจะเปลี่ยนให้ตัวเองอยู่บนพื้นราบนะครับผมโดยมีขั้นบันไดหรือว่าขอบระเบียงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราจะอยู่ห่างจากขอบบันไดประมาณ2ช่วงเท้านะครับผม2ช่วงเท้า ยืนเท้ากว้างระดับเดียวกับสะโพกนะครับม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องยกขาขวาขึ้นมา พร้อมกับ กระดกปลายเท้าขึ้นนะครับผมมือ ซ้ายเท้าขวาลีนตัวก็คือเราผลักตัวไปด้านหน้าพร้อมกับเขย่งส้นขึ้น นะครับผมลีนตัวไปเท้าขวาแตะพื้นเท้าซ้ายแตะพื้นแล้วยกขวาขึ้น งงไม่งงเดี๋ยวมาดูกัน ก้าวขวาลงต่อไปเป็นการยกซ้าย เหมือนเดิมเท้าซ้ายแขนขวายกขาขึ้นมา90องศากระดกข้อเท้าขึ้นลีนตัวด้วยการค่อยๆเขย่งส้นเท้าขวา ลีนบึ้งบึ้งตบให้เร็วแล้ววางสลับข้าง เริ่มต่อเนื่องนะครับม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องยกเท้าขวาขึ้นมา ให้อยู่ในลักษณะของตั้งฉาก90องศานะครับกระดกข้อเท้าขึ้นเข่าไม่เบี่ยงเบนออกทางด้านข้างหรือไม่หุบเข้าด้านในให้ไปในทิศทางเดียวกัน ลีนตัวไป วางนะครับเกร็งหน้าท้องด้วยผมมีจังหวะเอ็นเอียงเล็กน้อยเมื่อสักครู่นะครับเพราะนั้นทำทุกอย่างให้สมดุลกัน เดี๋ยวเราจะเห็นจังหวะที่การลีนไปแล้วเขย่งส้นเท้าขึ้นนะครับผม ระวางสลับข้าง ต่อไปเท้าขวา ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้อง ลีนตัวไป ขึ้นมา วางก้าวไป ต่อไปเท้าซ้ายนะครับผมม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้อง ปึ๊กปึ๊กไปเลยนะครับถึงแม้จะมีพุงเล็กน้อยก็ตามนะครับ ยกขาซ้ายขึ้นมากระดกฝ่าเท้าขึ้นตั้งฉาก90ข้อเท้าควบคุมให้อยู่ หายใจเข้า ลีน ยกให้เร็ววางต่อไปเท้าขวา วางสลับพยายามตบแตะสัมผัสแล้วยกขึ้นให้ไว นะครับผม นะครับผมเพราะว่าท่าที่เราจะทำการหรือว่าทักษะที่เราต้องการจะ ต่อยอดในวันนี้ก็คือ A-Skip A-Skip จะมีจังหวะ 2 ลักษณะด้วยกันก็คือการ skip ข้ามกับการ hop เขย่งทีละข้างเข้ามาในจังหวะ short cycle สั้นๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าเราจะต่อยอดสู่ A-Skip ได้อย่างไร
ไหม
ก็ต่อไปเป็นการรวมทักษะนะครับผมให้เป็นในลักษณะของ A-Skip อย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น A-Skip ก็คือการ skip ข้ามกับการ hop มาผสมรวมกันเป็น A-Skip เดี๋ยวมาดูตัวอย่างครับ เมื่อสักครู่มันจะมีจังหวะที่เราจึ๊กจึ๊กอยู่นะครับผมม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องยกขาขวาขึ้นมาก่อน ปึ้งปึ้งตึงปึ้งตึงปึ้งตึงปึ้งปึ้งปึ้ง เราจะเห็นที่ การสัมผัสเท้านะครับผมว่า มันจะมีจังหวะที่เรา skip ข้ามแล้วก็ hop กระโดดอยู่นะครับผม มันจะมี2จังหวะที่เท้าลอยเหนือพื้น โอเค เราจะเห็นจังหวะที่มันมีเท้า ยกลอยขึ้นแล้วก็ skip ข้ามไปข้างหน้า โดยที่สองขาต้องทำงานใน ฟังก์ชันสลับสับเปลี่ยนวนเวียนต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ในส่วนของการที่เราจะ Progression Progressive เพิ่ม พัฒนาโปรแกรมให้ Advanced ขึ้น ก็อาจจะเป็นการ hop กระโดดหรือว่า skip สูงขึ้น หรือ ไปข้างหน้าได้ไกลมากขึ้น แต่ในคลิปนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 3 2 ขั้นตอนสู่ 1 ทักษะ A-Skip ในคลิปนี้ครับผมก็ได้ฟังได้ ลองทำตามกันดูแล้วก็ได้ผลอย่างไรคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทาง Facebook Fanpage Sports Science By Coach Son และ Channel YouTube Sports Science By Coach Son เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ